ครับ วันนี้ผมจะ ตามไปดูอาจารย์ติ
ขับต่อไปบนถนนหมายเลข
ฟื้น
32 อีก 24 กิโลเมตร
ฟูแบตเตอรี่ โซล่าเซลล์นะครับเป็นแบตขนาดใหญ่ ที่สิงห์บุรีครับ สิงห์บุรีครับ ตาม ไปสิงห์บุรีเลยครับ ขับมาจากนครปฐม ใกล้ถึงแล้ว บ้านโซล่าเซลล์ บริษัทใหญ่เหมือนกันครับใหญ่โตมโหฬารเลยที่สิงห์บุรี อยู่ที่สิงห์บุรี ในที่สุดผมก็มาถึงบ้านโซล่าเซลล์ครับโอ้โหใหญ่โตมโหฬารมากเลยนะ อันนี้ก็ อาจารย์ตีอยู่ตรงไหนไม่รู้เลยเนี่ย
โซล่าลอยน้ำ
โซล่าลอยน้ำครับเป็นทุ่นลอยน้ำของ
ครับเป็นทุ่นลอยน้ำ solar floating
solar floating ครับทุ่นลอยน้ำโซลาร์เซลล์เกาะโซลาร์เซลล์ข้างบนนี้นะ
ครับทุ่นลอยน้ำ ครับเดี๋ยวก็จะต้องมีตัว ติดตั้งแผงได้ด้วย
อ๋อโอเคโอ้โหใหญ่โตมโหฬารครับ
รุ่นนี้ปรับมุม11องศา
11 องศา
ครับรุ่นใหญ่นี้ตัวนี้ รุ่นนี้15องศา
ครับครับ
รุ่นนี้11องศา
โอเค11
รุ่นนี้11รุ่นนี้15
โอเคแล้วพี่พาผมชมหน่อยแล้วกันเนี่ยผมเห็นว่าแผงโซลาร์เซลล์กองอยู่ไม่รู้เป็น poly หรือว่า mono หรือยังไง นี่ฮะ solar float เอ้ย solar floating
ทุ่นลอยน้ำ
ทุดโอ้โหเยอะเยอะ
ครับ
เยอะมากครับ อันนี้ครับเป็นแผงครับแผง อันนี้กี่วัตต์ครับพี่
นี่เป็นแผง mono ยี่ห้อของ
mono ครับ
บ้านโซลาร์เซลล์ BSC
โอ้ยี่ห้อของบ้านโซลาร์เซลล์เลยเหรอ
ครับผม
อ๋อ350 วัตต์เลย
ครับ
โอ้โหแอม
สั่งผลิตนำเข้ามา
9.66 แอมป์ครับ
ส่วนอันนี้เป็น mono เหมือนกันครับนี่ mono เช่นกันเดียวกันนี่ครับ
นี่ฮะ mono ครับ อันนี้ฮะ mono เนี่ยฮะฝึก mono ครับดำดำเนี่ยฮะ
สีดำ mono นะครับ
ครับ ส่วนใหญ่จะใช้ mono เหรอครับ
ใช่ฮะรุ่นตอนนี้เราใช้ mono ทั้งหมดแล้วครับ
โอ้
เราจะไม่ใช้
เอา
poly แล้วครับ
ไฟแรงไว้ก่อนเลย
ครับดีกว่าครับแล้วก็เปอร์เซ็นต์ efficiency ประสิทธิภาพสูงกว่าครับ
ครับ ก็รับติดตั้งทั่วประเทศเลย
ทั่วประเทศ
ครับนี่ครับบ้านโซลาร์เซลล์ที่สิงห์บุรีครับ
ถ้าเกิดเป็นโรงงานที่อยากจะติดตั้งโดยที่ไม่ต้องการลงทุนแม้แต่บาทเดียวเลยก็มีโครงการด้วย
อ๋อมี on grid ด้วย
มี on grid โครงการ
โอเคโอเค
ติดตั้งหรือว่า ลดบิลค่าไฟหรือว่าเป็นเหมือน leasing เช่าซื้อรถก็ได้ครับ
ครับครับรถบินค่าไฟ อ๋อ
ได้สองประเภท
ครับครับครับ ครับเห็นภาพเลยวันนี้
เรา มีไฟแนนซ์ให้นะครับ
ครับเป็นนั้นให้ด้วย <laughs> หลายจริงๆ เป็นไงครับ แบตโซลาร์เซลล์ครับ200 แอมป์ใหญ่โตมโหฬารมาก นะ เยอะแยะหมดเลย เดี๋ยวจะให้ดูชัดๆแบตโซลาร์เซลล์ยี่ห้อโวลต้า200 แอมป์ครับ อันนี้เป็นแบตน้ำ เป็นแบตน้ำครับ แบตตะกั่วน้ำของเราเนี่ย deep cycle ด้วย deep cycle ครับเจ้าของบอก
ใช่ชาร์จได้
deep cycle เนอะ
ชาร์จทางฝั่ง220นะ
เยอะแยะหมดเลยครับ นี่กำลังอาจารย์ตีกำลังฟื้นฟูอยู่ นะ อาจารย์ผมอยากรู้ผมมานี่ไม่อยากรู้อะไรมากหรอก
ครับ
ผมอยากรู้แค่ว่า เครื่องฟื้นฟูแบตเตอรี่ของอาจารย์อ่ะ มีความจำเป็นต่อระบบโซลาร์เซลล์มากน้อยขนาดไหน นี่ครับเครื่อง ของอาจารย์ตีครับ
เดี๋ยว
RB 100
กำลัง
เอาอาจารย์พร้อมยังจะถ่ายทอดความรู้เนี่ย
ครับ
เคร
หาแล้วเหรอื่
องอาจารย์หลายแบบเหลือเกินเนี่ย เอา
อันนี้ทำใช้เอง
ฮะ
อันนี้ทำใช้เอง
ทำใช้เองเหรอ
เอาไว้ เข้าป่าเข้าเขา
โอ้ย รุ่นเนี้ยรุ่น
ขึ้นเขา
Adventure เข้าป่าเข้าดง
นี่ อัดคลิปแล้วใช่ไหมครับ
อ่านแล้วครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับนี่อาจารย์อธิบายอันนี้หน่อยดิเอาละเอียดหน่อยมีอะไรบ้างเนี่ย มีเห็นผมเห็นมีปลั๊กเยอะแยะหมดเลยเนี่ยมีปลั๊ก AC ด้วย
อ๋ออันนี้ก็ ทำเครื่องไว้ใช้เวลาเราไป ที่ที่ไม่มีไฟฟ้าที่ไม่มีไฟบ้าน
ที่ไม่มีไฟบ้าน
ก็ ใช้จากแบตลิเธียม
ฮะ
ผ่านจากแบตลิเธียมผ่านอินเวอร์เตอร์
อาจารย์ลุกมาโชว์หน่อยดิโอ้โหอาจารย์หน้ามองไม่เห็นหน้าอาจารย์เลยเนี่ย
แก่แล้วลูกค้า
นี่เอาแบตลิเธียม
คือมันไม่มีอะไรแค่เราอยากได้เราก็ใส่เข้าไปใช่ไหม
อ๋อแบตลิเธียม
ไอ้เรื่อง AC ไม่เท่าไหร่ นะก็มีบลูทูธ
มีบลูทูธด้วย
บลูทูธไว้ฟังเพลง
ไว้ฟังเพลงได้ด้วย
อันนี้เป็นแบตลิเธียม
โอ้โหร้ายกาจมากเลย
ผ่านอินเวอร์เตอร์ใช่ไหม
อินเวอร์เตอร์เป็น
อยากได้เยอะก็เพิ่มแบตเอาเพิ่มอินเวอร์เตอร์เอา
อยาก อ๋อ
เราก็จะได้ไฟ220โวลต์ใช้ เวลาอยู่ ในป่าในเขา
พัดลม
ก็ทำอะไรบ้างแสงสว่างพัดลมชาร์จแบต
ชาร์จแบต
อันนี้ส่วนข้างหน้าก็เป็นเครื่องฟื้นฟูไป ชาร์จแบตอะไรต่ออะไรเนี่ยใช้ไฟพัดลม
อ๋อ คืนนึงอยู่ได้ไหมเนี่ยแบตลิเธียมเนี่ยสมมติว่าพัดลมกับ
อุ้ย
AC ไอ้หลอดไฟ
ปีหนึ่งก็อยู่ได้ถ้าไม่ใช้
ฮะ <laughs> ไม่เปิดไฟที่
อ๋อ
เปิดไฟสักหลอดนึงเนี่ย
ก็ต้องดูอีกว่า มันกินเท่าไหร่ไงแต่อย่างที่บอกว่าเราไม่สอนแอมไงเราสอน
อ๋อ อ่ะ
CCA ใช่ไหม
CCA
อย่างเนี้ย100 แอมป์
เอา
100 แอมป์แล้วตอนนี้เหลือกี่แอมป์ อันนี้กำลังฟื้นแบตเจล
กำลังฟื้นฟูแบตเจลครับผมเดินเข้าไปได้ไหมเนี่ย
แบตเจลอธิบายฟัง
แบตเจลเอาอธิบาย
อธิบายไงคือ
อันนี้อะไรอย่าง
อย่างนี้
นี่แบตลิเธียมเหรอ
อันนี้ลิเธียม
ฟื้นฟูได้เหรอแบตลิเธียมอ่ะ
ก็ใครห้ามล่ะ กำลังฟื้นอยู่นะ
<laughs> เจ้าของครับเจ้าของ
อาจจะให้เอาลูกไหนก่อน
ฮะอธิบายนี่ก่อนเอานี่ก่อนเนี่ยผมไม่เคยเห็นเลยเนี่ยแบตลิเธียมเนี่ย
คืออันเนี้ย เขาว่าอันตรายใช่ไหม
RB 100จัน
มันก็อันตรายถามว่าฟื้นฟูได้ไหมฟื้นฟูอ่ะ
ฟื้นฟูได้ไหม
นี่ ลูกนี้สำเร็จไปหนึ่งลูก
เปิดเผยไม่ได้นะฟื้นฟูไง
เปิดผลไม่ได้
โอเคเอาว่าฟื้นฟูได้แล้วกัน
ฟื้นฟูวัดค่าให้ดูวัดค่าให้ดู
วัดค่าเอาจะวัดยังไง นี่ครับแบตลิเธียมครับ
โอ้ย หมอมาทั้งทีไม่เปิดเผยได้ไงอ่ะ
เมื่ออธิบายให้พอรู้เรื่องบ้างเลย
เดี๋ยวแฟนเพจเขาก็ยั่วดิ
ใช่
มาทั้งทีดูหมอทั้งทีไม่ได้ความรู้ใช่ไหม
มาไม่เปิดเผยมาที เอาเดี๋ยวโทษทัดจังอันนี้ได้ฟื้นฟูเสร็จแล้วนะครับแบตลิเธียม นี่ผมใส่รองเท้ามาทำไมวะเนี่ย
อยู่ไหม
ฮะ
700อยู่ไหมอยู่ไหมต้องถามเจ้าของอยู่ไหม
707
อยู่
อยู่ใช่ไหม
อะไรแล้วเดี๋ยว 707
ได้ครับ
707ทีเดใช่
CCA
ถามว่า
โอ้โห
ก่อนทำอะไรมันหายโวลต์มันหาย
วนหาย
แต่สิ่งที่เล่นไม่ได้คืออะไร
เล่นอะไรไม่ได้
อันตราย
อันตราย
อันตรายในการทำคือต้องเข้าใจหลักการในการทำการเผยแพร่ไป
ถอดรองเท้ามาดูไม่ได้เข้าไปขนาดนั้น
เกิด พวกที่
เอาแค่ว่า
รู้ไม่จริงละเกิดอันตราย
รู้ไม่จริงเดี๋ยวระเบิดใช่ไหมระเบิดง่ายมากเลยแบตลิเธียม
ใช่ใช่อ่ะ
แต่อาจารย์นี่ไม่ระเบิดใช่ไหมผมอยู่ใกล้ได้ใช่ไหม
อยากให้ระเบิดก็ได้ อ่ะ สมมติตอนนี้ได้10ให้เจ้าของดู 12.5 ใช่ไหม
12.5 ครับ
ก่อนทำเท่าไหร่
ก่อนทำ 12.02
ถามว่าแบบลูกเนี้ย เฮ้ยดูเหมือนดีนะ
391 CCA
แต่ไม่สมบูรณ์
ไม่สมบูรณ์
ทีนี้
CCA มันเต็มเท่าไหร่เนี่ย
เราก็ถ่ายทอดความรู้ไว้ให้
โอเคครับ
ถามว่า แต่ตอนนี้เริ่มหิวข้าวแล้ว
รถนี้โอ้ยไม่ถึงครึ่งชั่วโมงแล้วเดี๋ยวเข้ามา เนี่ยครับ
อันนี้เพิ่งเริ่มทำนะ
เริ่มทำ
เพิ่งเริ่มทำนะ จะ5แล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
อันนี้ครับ
ไปต่อหรือเลิก
ไปต่อครับ
ไปต่อครับเจ้าของบอกไปต่อครับ
ก็จากนี่ใช่ไหม อันนี้ ดีเหรอยังเพราะเราเห็นลูกที่ดีแล้วมันเป็นยังไง
เดี๋ยวนี้ผมยังไม่รู้เรื่องเลย467 CCA
ครับ ก็คือ
โอเคนี่แบตลิเธียมครับนี่ของอาจารย์ตีฟื้นฟูได้จริงๆเนี่ย
ไปได้ถึง700
ไปได้ถึง 700
อุ้ยอย่าบอกเขาดิ
ไปได้ถึง700ครับ CCA ครับ
ทีนี้ไอ้แบบที่เราเจออยู่ทั่วๆไปเนี่ยคือพวกนี้
นะ
นี่เลยที่เราเจออยู่ทั่วไปทีนี้ โอ้โอ้โอ้เดี๋ยวระเบิดเลยนะ
2 in 1 ครับ RB 100 2 in 1 ข้างในมี200แอมป์ แต่ว่าใจดีให้ใช้แค่100แอมป์
อ่ะ นี่ดีกว่า
ฮะ แบตเจล
ลูกนี้แบตเจลอ่ะอันนี้พอบอกได้
แบตเจลครับแบตเจล
ไหนๆเป็นคลิปของหมอ
ครับวิทยาทานเนาะวิทยาทาน
เนี่ยเขาเรียกแบตแห้ง
แบตแห้ง
ทุกคนว่าแบตแห้งใช่ไหม
ใช่
หรือถ้าวิชาการเขาเรียกเจล
เจล
เป็นแบบ deep แบบไหน deep แบบเจล
ดีแบบเจล
เจล คือแบตแห้ง เจลเนี่ยหน้าตามันไม่ต้องให้ดูหรอก หลับตานึกหลับตาฮะหลับตา หลับตา
หลับตาแล้ว
นึกถึงสำลีนึกถึงกระดาษทิชชู่
เหรอ
ที่เราเอาไปซับน้ำอุ้มน้ำอยู่ไหม
แพมเพิร์สได้ป่ะ
ได้ ผ้าอะไรก็ได้ครับ
<laughs> นึกถึง แพมเพิร์สของลูกอาจารย์ไก่เห็นไหมใช่ไหม
นี่ พอเราชุ่มน้ำเสร็จ คนก็นึกว่าไม่มีน้ำใช่ไหมแต่พอเราบีบปุ๊บน้ำโจ๊กเลยนั่นแหละคือตัวเจลเจลก็คือ
เจล
แผ่นใยสังเคราะห์เอากดใส่
อ่า
ใช้ไปใช้ไปคุณว่าแบตเตอรี่ไม่แห้งเหรอฝามันเนี่ย
อ่า
นี่ไง
เป็นไง
จุกเนี่ยที่เขาเติมเนี่ย
อืม
แต่ก็มีวิธีการทำมันไม่ใช่แบตน้ำไม่ใช่เติมถ้าเป็นแบตน้ำ
อ่า ครับ
ทำไมมันถึงเสียรู้ป่ะ
เสียเพราะอะไร
แบตแห้งที่มันเสีย
อืม
เพราะมันแห้ง
อ๋อ
ขอโทษนะฮะ
อ่า
กูก็แห้งแล้ว
อ่า
ยังจะเผาอีก
เผาอีก
ก็คือตัวชาร์จ
อ่า
ตัว charger ก็ยังเผาแห้งแล้วแทนที่จะฟื้นผม
อ่า อืม
ดันทำลายผมอีก
ทำลายไง
เจลก็กลายเป็นคาร์บอนไปเลยกลายเป็นตัวนำ
อ๋อ
แห้งเป็นคาร์บอนดำปี๋เลยก็กลายเป็นก็ช็อต
อ๋อเป็นอย่างนี้เอง
แต่ทั้งหลายทั้งมวลน่ะแบตให้ดูที่ตัวนี้ แอมป์ตอนนี้เขาแบต100 แอมป์ใช่ป่ะเนี่ย
อ่า
แบต100 แอมป์
แบต100 แอมป์
ที่จะ บอกก็คือ แบตดีไม่ดีเขาดูกันตรงไหน
อ่า
แบต100 แอมป์ถามว่าตอนนี้เหลือกี่แอมป์
เหลือกี่แอมป์ล่ะ
ตอบอีก
เอ้า
มันพิสูจน์ไม่ได้
ไม่ได้ดิมันไม่ไหลมันจะไปพิสูจน์ได้ไง
พิสูจน์คือตอนใช้เพราะฉะนั้นไม่ได้หมายความว่าเฮ้ยไอ้นี่แบต200
อ่ะ
แอมป์นะดีกว่าแบต100 แอมป์นะ ใช่ไหม
เออ
สิ่งที่พิสูจน์ได้คือค่า CCA
คือกระแสมันต้องไหลมันถึงจะเรียกว่าแอมป์
ถึงจะพิสูจน์แอมป์ได้
นะ
แต่แล้วก็กระว่าแบตที่วางอยู่เฉยๆเนี่ยเราจะรู้ได้ยังไงว่าแบตไหนดีไม่ดีค่าอะไร
อ่า
ก็คือค่า
ค่าอะไรดี
CCA
CCA ครับมันวัด ได้
Cool Changing Ampere
ใช่
ถ้าเป็นรถยนต์ค่าในการสตาร์ทแต่ถ้าเป็นโซลาร์เซลล์ก็ใครมี CCA เยอะก็ชั่วโมงการใช้ก็ยาวนานขึ้น
ชั่วโมงใช้งานก็ยาวนานขึ้น
แต่ว่าองค์ประกอบมันมีทั้งหลายอย่างโวลต์
โวลต์
CCA ค่าความต้านทาน
CCA อ่า
ทีนี้ข้อเสียของงานโซลาร์เซลล์คืออะไร คือเราใช้ในระบบโซลาร์เซลล์เนี่ย พอเอาแบตไปใส่เนี่ย มันไม่ได้หมายว่าแบตเนี่ยมันจะดีขึ้นนะ
เออ
ไม่ต้องเชื่อผมหรอก
ครับ
คุณใช้งานโซลาร์เซลล์นะพูดถึงผู้ใช้นะทั่วไปสิ่งที่ควรมีติดไว้กับตัวคุณคือเครื่องวัด CCA กับหลอดแก้ว
เออเออนี่มีประโยชน์อาจารย์อธิบายไปเลย
อันนี้มีประโยชน์กับการใช้เครื่องวัด
เออ
CCA คุณติดระบบกี่หมื่นกี่แสนไม่รู้แหละเริ่มต้นมีหลอดแก้ว300ไม่ต้องซื้อที่ผมหาเอาเอง
เออ
เครื่องมือวัดแล้วแต่
ครับ
คุณเก็บค่าดิ ทีนี้ คุณซื้อแบตใหม่มาเนี่ย
เออ
คุณแน่ใจไหมว่าแบตใหม่
เออ
อ๋อใหม่ครับเพิ่งมาถึงผมวันนี้แบตใหม่กิ๊กเลยเพิ่งมาวันนี้ไม่ได้หมายความว่างั้น คุณรู้ได้ไงว่าแบตตัวที่คุณซื้อมาใหม่
วัดก่อนเลยความหมายอย่างนั้นป่ะ
มันอยู่โรงงานเท่าไหร่เอ้า
เออ
คุณจะวัดคุณก็ไม่รู้ไง
เออ
คุณไม่รู้ค่าหรอกว่าแบตตัวนี้เท่าไหร่
เออ
ปวดขี้ไปไหนครับ
ฮะ
ปวดขี้ไปไหน
เข้าห้องน้ำ
ปวดขี้ก็ต้องไปหาส้วมคุณอยากรู้คุณก็ต้องศึกษาความรู้แต่ผมกำลังสอนคุณว่าคุณมั่นใจได้ยังไงว่าแบตที่คุณซื้อมามันเป็นแบตใหม่จริงๆ
อ่ะ เออ
สิ่งที่จะบอกได้ก็คือวัดค่า CCA ทีนี้คุณจะรู้ได้ไงคุณก็ต้องศึกษาถามผู้รู้เช่นหมอภักดีอย่างเงี้ย
ครับ นี่ไงนะผู้รู้ตัวเป็นๆนั่งอยู่นี่ไง
ถามเขา
อันนี้อธิบายอ่ะ
อ่ะสมมุติว่าแบตเตอรี่มันมี500 CCA สมมติ500จริงๆนะพอคุณมาถึงคุณวัด500จริงใหม่จริงแต่ถ้ามันไม่ถึงคุณก็แค่ชาร์จ
ครับ ชัด
อ่ะเข้าเรื่อง
เข้าเรื่อง
500 CCA พอเราไปใส่ระบบ คุณต้องรู้ก่อนว่า แบตเตอรี่เนี่ยมันชาร์จกี่เปอร์เซ็นต์
อ่า
การชาร์จแบตเขาบอก 10% นี่คือแบตใหม่นะเพราะฉะนั้น
อ่า
อย่างที่ผมไปหน้างานประจำเนี่ย ส่วนมากแบตเตอรี่ชาร์จไม่เต็มคำว่าเต็มคืออะไร charger ตัด
อ่า
มันชาร์จโวลต์ได้
เออมันมี control ชาร์จ
แต่แบตเตอรี่เต็มไม่ได้เต็มโวลต์
เต็มอะไรอ่ะ
แบตเตอรี่เต็มหนึ่งน้ำต้องกลับมาเข้ม
อ๋อเนี่ยน้ำต้องกลับมาเข้ม
CCA ต้องได้
อันนี้เข้มยังเนี่ย
อันนี้เจล
ไม่ไอ้น้ำคีบอยู่
โชว์ให้ดู
แล้ววัดให้ดูดิว่าจะเห็นภาพว่า เนี่ยฮะ
อันนี้ให้จำภาพนะเมื่อเช้าเท่าไหร่เมื่อเช้าเหลืองมันจมมากกว่านี้
ครับ
เห็นไหมอันนี้เกือบแล้วใช่ไหม
อ่าขึ้นกลับได้ครับ
แต่ว่าลูกเนี้ยก่อนทำเนี่ยเหลืองจมเยอะ
ครับนี่แบต200 แอมป์นะครับเนี่ย
นี่
เป็นยีบ200 แอมป์
อันนี้จะเห็นไหมเห็นไหม
อ่า
เราจะเสร็จเมื่อไหร่เสร็จตอนที่เหลืองอยู่
ใช่
รอยต่อระหว่างขาวเหลืองเรียกว่าน้ำเข้ม
น้ำเข้ม
ทีนี้ แบตเตอรี่ใหม่ๆน้ำเข้ม
น้ำเข้ม
ค่า CA ก็แล้วแต่ แบตลูกนั้นๆรุ่นนั้นๆ
แล้ว รุ่นนั้นๆ อืม
พอใช้ไปใช้ไป สมมุติผ่านการใช้ ก็อย่างที่บอกไปเบื้องต้นว่าการที่โซลาร์เซลล์มันชาร์จเนี่ย
อ่า
คุณใช้ charger พอโวลต์มันได้มันตัด
อ่า
มันก็ไม่ชาร์จพอเดี๋ยวมันคลายตัวมันก็ชาร์จตัดต่ออ๋อดีครับแบตจะได้ไม่ระเบิด
อ่า
แนะนำอีกเรื่องหนึ่งนี่การใช้แบต ข้ามเรื่องไปหน่อยนี่
เอ้า
คนใช้ยังใช้ไม่เป็นเลยเห็นไหม
ก็แล้วสิ เออ
นี่เขาแสดงว่าแบตลูกนี้ใหม่
อ่า
แต่พอเวลาใช้งานคุณตอนใช้คุณต้องแกะ
อ่า
ไอ้นี่เขาปิดอยู่นะเป็นตัวบอกระดับน้ำใช่ไหม
อ่า
นี่เห็นไหม
อ๋อ
มีรูระบาย
มีระบาย
ทีนี้ ถามว่ามันก็ปลีกย่อย
อืม
แต่ถ้าว่ามีผลไหมมีผลกับการ เกิดการสะสม
อืม
ทีนี้ แบตเตอรี่เนี่ยพอใช้ไปใช้ไปในระบบโซลาร์เซลล์มันไม่มีทางดีขึ้นหรอก
อืม
ใหม่ๆก็เสมอตัว
ได้
อะไรก็ต่ำลงต่ำลง
เอายิ่งอากาศขมุกขมัวอย่างนี้ทำไงนะ
ชาร์จไม่เต็ม
ชาร์จไม่พอใช้
ก็คุณก็ต้องมีความรู้ไง
ก็ต้องวัดตอนไหนดี
พอ อ่ะสมมุติเริ่มต้นก่อน
เออ
วันนี้ชาร์จเต็มไหม
เออ
500 CD ใช่ไหมแบตใหม่
ใช่
คืนนั้นคุณใช้ไปเลยแต่มันไม่ใช่มีความรู้แค่นั้นเราก็ต้องมีความรู้เฮ้ยไอ้แบตเตอรี่ที่เราใช้เมื่อคืนนี้พอไหม
เออ
การใช้แบตเขาบอกว่าไง ใช้หมดลูกเลยไหมเขาบอกให้ใช้เท่าไหร่ 60-70%
เขาบอกว่าให้เหลือสักเขาใช้ให้ 40 DOD อะไรนั่นแหละ
DOD สมมติเอาค่าตรงๆก่อนสมมติแบตเตอรี่มี1,000
ครับ
คิดง่ายๆมี1,000 CD ใช่ไหม
อ่า
เช้ามาเนี่ยควรจะให้แบตเหลือสักเท่าไหร่300ใช้ไป70ใช้ไป 700ใช่ไหม
อ่า ครับ
ถ้าเหลือ400ก็ใช้ไป 600ส่วนไอ้ค่าเปอร์เซ็นต์ไปเปรียบเทียบบัญญัติยางเอาเองใช่ไหมในเรื่อง
อ่า อ่า
CD เฮ้ย พอเช้ามาวัดแบต เฮ้ยเมื่อตอนเย็นกูวัดได้1,000 พอเช้ามาเหลือ200 แสดงว่าเมื่อคืนนี้มันไม่พอ
เออ 200 ไม่พอ
คุณก็ต้องเพิ่มแบตถูกไหมเพราะอุปกรณ์มันกินเยอะ
อ่า
ไม่ต้องคำนวณเลยใช้วิธีวัดเอา ใช้ได้
ใช้ได้
แต่แบตคุณเขาเรียก จะน็อก ใช้จนเกินไปอ่ะพอเช้ามาชาร์จเรารู้เฮ้ยอีตอนแบตใหม่มัน1,000 CA ใช่ไหมเช้าชาร์จเลยแล้วพอเย็นมาวัดเฮ้ยแบตกูกลับมาเต็มเหมือนเดิมไหมวัดดู
อืม อืม
เฮ้ยอะไรวะมี600แสดงว่าคุณชาร์จไม่เต็ม
อืม
คุณก็ต้องไปดูว่า กระแสที่คุณชาร์จลงมาในแบตกี่เปอร์เซ็นต์ ส่วนมากที่เราเข้าใจผิดก็คือคิดว่าแบตใหญ่ๆจะดีใช่ไหม
อืม อืม
ที่แท้ชาร์จไม่พอเพราะฉะนั้น
ชาร์จไม่พอใช้
การชาร์จก็ต้องพอการใช้ก็ต้องพอ
ครับ
ก็จำง่ายๆ 10% จะรู้ได้ไงอ่ะ ก็เวลาคุณชาร์จคุณก็เอาคลิปแอมไปคล้องมัน ถูกไหมอยากรู้ก็เอาคลิปแอมไปคล้อง
ครับ
คุณก็ดูเอา อันนี้คือเรื่องของการชาร์จแอมวัตต์อย่าดูแอมเมื่อมันไม่พอก็ต้องเพิ่มแผงชาร์จเข้าไปใช่ป่ะ
อืม
แต่ถ้าสไตล์เราก็ยังไงชาร์จตรง ใช่ไหมเนี่ย
ใช่ เอานี่เดี๋ยวผมถามนิดนึง ทีนี้มันอย่างวันนี้ใช่ไหมอากาศมัน มืดฟ้ามืดฝนเนี่ยนะ คือโซลาร์เซลล์เนี่ยมันชาร์จไม่พออีกแล้วเนี่ย นานๆไปแบตจะน็อกได้ ทีนี้ผมอยากรู้ว่าไอ้เครื่องนี่นะเครื่องฟื้นฟูแบตเตอรี่จะมีบทบาทตอนไหนเนี่ย
เครื่องฟื้นฟูเนี่ยจริงๆเครื่องฟื้นฟูนี่จริงๆคือหน้าที่หลักคือ
ฮะ เพื่อไม่ให้แบตมันน็อกอ่ะ
แบตที่เก็บไฟไม่อยู่แล้วชาร์จไฟไม่เข้าแล้ว
อ่า
เอามาซ่อม ไม่ใช่แบตหมูหมูแล้วเอามาฟื้นฟู
อ่า ครับ
ไอ้ประเภทโซลาร์เซลล์ที่พูดเมื่อกี้เนี่ยแค่เครื่องชาร์จก็พอ
เออ
ซึ่งมีลุงคนหนึ่งอยู่นครปฐม ใช้แบตอยู่ยี่ห้อหนึ่งพอเล่าฟังอ๋อใช้ไม่เต็มครับอ๋อไม่ต้องซื้อครับเครื่องฟื้นฟูจัด full wave ก็พอ
เออ
full wave วันนี้ก็มาเดี๋ยวแสดงให้ดู full wave ก็คือแอมป์ตรง
แอมตรง
คือแบต
เครื่องชาร์จแอมตรง
มันมีคำว่าเสียกับเสื่อม
ครับ
ไอ้ที่หมอเล่าเมื่อกี้เนี่ยใช้ไปเขาเรียกแค่เสื่อม
อืม
ทีนี้เราก็มีความรู้เท่าทันดิเฮ้ยความรู้ก็คืออะไรก็นี่ไง
อืม
CA มันลดน้ำไม่เข้ม
เออ
น้ำไม่เข้มไม่ใช่ไปคว่ำนะแล้วก็เติมกรดไม่ใช่นะ
เออ
ก็ทำยังไงอ่ะ รู้แล้วเฮ้ยเราผ่านการบอบช้ำมา
เนี่ยเห็นไหมแดดไม่ออกเห็นไหมเนี่ยแดดไม่ออกเท่าไหร่เลยเนี่ย
แดดไม่ออกอะไรเงี้ย เต็มไหมล่ะเต็มไม่ใช่เต็มโวลต์เต็ม
ไม่เต็ม
CCA เต็มน้ำเข้มเมื่อเฮ้ยไม่เต็มเราก็ต้องเอามาชาร์จ
เออ เอาเครื่อง
ด้วยเครื่องชาร์จที่แอมป์ตรงแต่
เออเครื่อง full wave
ไม่ใช่ที่เป็นเข็มอะไรอย่างนั้นนะ
อ๋อ
ที่บอก60เอาไอ้คลิปแอมป์ไปคล้องดูอยากรู้แอมป์ตรงก็ต้องคลิปแอมป์คล้อง
อ่าอ่าอ่า เข้าใจแล้วเนี่ย
บอก60มีแค่10ทีนี้ อย่างของผมก็คือมีตัว full wave แอมป์ตรงแอมป์จริง
ได้ เออ
ก็คือคุณต้องเอาเครื่องชาร์จที่แอมป์ตรงอ่ะอย่างแบตคุณ100แอมป์คุณก็ต้องเอาเครื่องชาร์จที่มีกำลัง10แอมป์ไปชาร์จมัน
ชาร์จให้มันเต็ม
แล้วคุณรู้ได้ไงว่าเต็มอ้าวก็วัดนี่
วัดที่ซีดี
ก่อนทำน้ำมันอ่อนไหม
เออ
และเมื่อไหร่เต็มก็มันก็อยู่กับแบตคุณนะคุณทำเองคุณก็เช็คเอ้ยจริงไหมวะเอ้ยน้ำค่อยๆเข้มขึ้นเฮ้ย
เออ
CPA เห็นไหมจากมันน้อย
อ่า
เห็นไหมกลับมาแล้วอันนั้นก็คือการดูแลบำรุงรักษา
อืม
แทนที่คุณปล่อยตามยถากรรมลดลงลดลงมันก็พัง
มัน พอชาร์จแล้วก็ยืดระยะเวลาการใช้แบตไอ้แบต
เขา การเสีย
อายุ
ออกไปอีก
ของแบตไปด้วย
นี่คือการบำรุงรักษาไม่ใช่ว่าเฮ้ยแต่ชั้นใหม่ๆพอค่ารถต้องฟื้นฟูไม่ใช่อย่างนั้นคือการบอกที่ผิด
อ๋อ อืม
บอกความที่ไม่ตรงไปตรงมา
ครับ
มันแค่เสื่อมคุณก็ชาร์จตรงแต่งานฟื้นฟูที่เขาทำเป็นอาชีพก็คือจะไปไหนเสียงนี้ไม่ก็มี
เปลี่ยนมุม
ก็คือ
<laughs> อธิบายไป
แบตที่เสียแล้ว
อ่า
สตาร์ทรถไม่ติดแล้ว
ครับ
เพราะเครื่องฟื้นฟูนี่สายอาชีพก็คือ ทำแบต
อืม
ผมบอกเลยถ้าชาร์จอ๋ออย่าไปชาร์จเถอะ ถ้าชาร์จไม่ได้แล้วค่อยยกมาฟื้นฟู
อืม
เพราะฉะนั้นงานของสายฟื้นฟูก็คือ อาชีพขายแบตใหม่
อืม
ซ่อมแบตทำแบตมือสอง
อืม
แต่ถามว่า เมื่องานโซลาร์เซลล์ ระบบ off-grid จบที่ไหนจบที่แบต
เออ ใช่
เพราะงานของแบตเตอรี่ทางสายรถยนต์ก็มีประโยชน์กับทางโซลาร์เซลล์
เพราะว่าลูกค้าคงจะไม่ได้ขนาดนั้นหรอกเพราะฉะนั้นเป็นหน้าที่ของเจ้าของ <laughs> ผู้รับติดตั้งโซลาร์เซลล์นะครับต้องมีเครื่องไว้ครับ
ที นี้อย่างนี้ไง เราอยากให้ลูกค้า
<laughs> ใช่ไหม
ธุรกิจส่วนธุรกิจความรู้ส่วนความรู้เราพอเราติดระบบปุ๊บเราก็เลยสอนขอโทษนะผมไม่ได้จะถือว่าแนะนำนะ
เออ
บอกกล่าวกันเราก็ให้ความรู้กับลูกค้าไว้ตอนนี้นะผมวัดแบตให้ดูนะนี่ติดตั้งใหม่นะ
อืม
เขียนไว้เลยนี่ตอนนี้มี800 TA นะ
อืม
เดี๋ยวสักพี่จะวัดทุกวันก็แล้วแต่พี่เครื่องอยู่กับพี่ พอ2 เดือน3 เดือนมาวัดมันไหนเห็นไหมจาก 800เหลือ500แล้วเฮ้ยเห็นไหมนั้น
เออ เออ เออยังไม่มีก็มีแท่งแก้วก็ยังดีเออ
เริ่มเสื่อมว่ะเริ่มเสื่อม วัด ทีนี้จะแก้ไขไงล่ะก็แอมตรงคือไม่ใช่ว่าเราจะขายเหล้าพ่วงเบียร์
เออ อืม
บอกเขาแล้วพอถึงวันนั้นน่ะคุณก็หาเครื่องชาร์จมา ที่แอมตรงแอมจริง พี่ก็แค่บอกอ๋อถ้าแอมตรงแอมจริงต้องไปที่ติแบตเตอรี่ครับฟูเวฟ
ครับ
คือนี่การพูดให้เขาเข้าใจตรงไปตรงมาใช่ไหมแต่ถ้าเฮ้ยยังดีอยู่แล้วก็ไงของคุณตรงไหมแต่มันจะตรงได้ไงทั้งวันแบตเตอรี่เขาบอกชาร์จเท่าไหร่
ครับ
4-5 ชั่วโมงใช่ไหมอย่างเงี้ยเราได้ชาร์จเหรอชาร์จแต่น้อย
เนี่ยเห็นไหม
แล้ว
แดดหูไปอีกแล้ว
บางทีชาวบ้านคิดว่าแบตเราเนี่ยเทวดา
นี่แดดหูไปอีกแล้วครับ เออ
ที่แท้เขาใช้ไม่เป็น
อืม
ก็บอกให้เขาเข้าใจบางทีนี่ส่วนมากไม่งั้นดิปล่อยให้ใช้ไปตามยถากรรมผ่านไป5 เดือน6 เดือน ช่างมาดูให้หน่อยเป็นไรไม่รู้ชั่วโมงใช้งานน้อยลงพอช่างมาถึงวัดอ๋อแบตเสียแบตไม่พอ ทำไงอ่ะเปลี่ยนแบตเพิ่มแบต ได้ผลเลยพอเปลี่ยนแบตปุ๊บเพิ่มแบตปุ๊บ ช่างเก่งอ่ะสุดยอด
เก่งมาก
เมื่อคืนนี้ใช้ไม่ได้ก็จะไม่ได้ได้ไงก็แบตมึงใหม่อ่ะ
เสร็จแล้ว <laughs> แบตใหม่ใช่ไหม เออ
แบตใหม่ก็ได้ก็เดี๋ยวก็เป็นอีกอันนั้นก็จะ เป็นความรู้ไม่รู้จบสุดท้ายไงก็เลิกใช้ไป
อืม
ทีนี้มันมีประโยชน์กับ ผมก็เล่าพูดตรงนะ
อ่า
ถ้าคุณไม่มีไฟฟ้าคุณจำเป็นต้องใช้แต่คุณใช้คุณก็ต้องมีความรู้
อ่า อืม
อย่าใช้โดยตามยถากรรม
อืม
เมื่อไม่มีคุณต้องใช้ต้องหาความรู้แต่ถ้าบ้านมีไฟแล้วนะ ถ้าอยากสนุกเล่นโซล่าเซลล์
อ่า
แต่ถ้ามีไฟฟ้าแล้วใช้ไฟไปเถอะก็ไปเล่นเป็น on grid ไป
เออ
ไปเล่นเป็น on grid ไปอย่าเล่น
เออ
off grid ที่เกี่ยวกับแบตเพราะถ้าคุณไม่มีความรู้เรื่องแบต คุณจะเจ็บตัวจะตายด้วยเรื่องแบต แต่ถ้าเล่นต้องเล่นเป็น
เมื่อกี้อธิบายไปยังถ้าผมไม่มาจะอธิบายให้พี่เขาฟังไหมเนี่ย
เรื่องอะไรครับ
เรื่องเครื่องชาร์จ full wave เนี่ย
อ๋อยังเลย อยากดูไหมล่ะ
อยากดูครับอยากดู
เครื่องชาร์จ full wave ก็คือแอมตรงแอมจริงสมมติ
เมื่อกี้อาจารย์ติบอกว่า ถ้าแบตไม่หนักหนาสาหัส คืออาการไม่หนักไม่เสียเยอะเนี่ยใช้เครื่อง full wave กระตุ้นก็ได้ นี่ฮะ อาจารย์ติกำลังลากเครื่อง full wave ลงมา เครื่อง full wave ก็คือเครื่องชาร์จแบตเตอรี่แอมป์ตรงครับ
อันเนี้ย ของเดิมๆมันคือตู้ชาร์จ
เอาไว้ชาร์จ กระตุ้น
ธรรมดา
ตอนที่บอกว่าแดดไม่มีอย่างนี้นะ
ตู้ชาร์จธรรมดามันเป็น
แดดไม่มีครับคือแบตจะน็อกได้ แบตอาจจะน็อกได้นะคือ ใช้ชาร์จไม่พอใช้นะ สภาพเป็นอย่างนี้
เดี๋ยว
แดดไม่มีครับ
เรื่องที่เน้นเนี่ย
นี่เราก็จะเอา เครื่อง full wave ครับ
นะ ซ่อมขั้วสับ
มากระตุ้น อย่างนี้อาจารย์ตีกำลังจะสอนเรื่อง
เดี๋ยวไว้สอนลูกน้องอีกทีดีกว่า
การใช้เครื่อง full wave นะครับเป็นเครื่อง full wave ครับเครื่องชาร์จแอมป์ตรง
อยู่มุดๆ นี่ก็ดีเนี่ยแอมลงดีเนี่ยอ่ะ
บิดไปแอมป์ไหนกี่แอมป์ก็ วัดออกมาเอาคลิปแอมป์คล้องก็จะออกมาตรง
ที่เต็งเลย บอกเท่าไหร่แอมจริงก็เท่านั้น
คือดิจิตอลโชว์เท่าไหร่ก็คลิปแอมป์ก็ต้องโชว์เท่านั้นใกล้เคียง
ใช่ นี่ อย่างที่บอกเมื่อกี้เวลาแบตมันเสื่อมเราก็มาชาร์จ 10% ด้วยแอมจริง
นะ 10% นะครับเครื่องชาร์จ full wave นะครับไม่ใช่เครื่องฟื้นฟูนะ
ไม่ใช่เครื่องชาร์จนะ full wave
ใช่ดิ
100
<laughs> ทำให้งงอีก
นี่16 โวลต์6 โวลต์เนี่ยเดี๋ยวจะใช้ในกรณีการยิงเซลล์ได้ด้วยยิงเซลล์คือซ่อมขั้วเดียวอ่ะถ้าทำแบต1ลูก12 โวลต์ทีนี้ อนุกรมวงจรอยู่นี่ อนุกรมใช่ไหมถ้า2ลูกก็24อนุกรมคือโวลต์เพิ่มแอมป์เท่าเดิมตามกฎ ลบจากลบบวกจากบวก ทีนี้สมมุติ100 แอมป์เนี่ย 10% ก็คือ10ใช่ไหมแล้วก็ปรับ
ไปที่10แอมป์
เดี๋ยวจะมีเทคนิคว่าพอไม่พออ่ะเฮ้ย
เอา
สมมติมันสุดแล้วมี8ใช่ป่ะ ขอเช็คแอมป์ก่อน
8แอมป์กว่า
จริงไหม8 8ใช่ไหม8 8แอมป์ตรงแอมป์จริงถ้าเป็นเกเข็มเนี่ย60มีไม่ถึง10ที่เทคนิคเฮ้ยอยากได้10อ่ะสุดแล้วอ่ะ ทำไงอ่ะนี่ไงกลับ
ทำไง กลับเอา
แต่ต้องกลับสุดนะแล้วเพิ่มนี้เป็น24เป็นไรไหมไม่เป็นไรบอกแล้วไงกำลังที่ใช้คือแอมป์พอ24เมื่อกี้สุดได้8ดูแก๊กแรกเท่าไหร่ เยอะเยอะไปด้วยเห็นป่ะ
ครับ
นี่ได้เท่าไหร่ได้20ทีนี้ผมต้องป้องกันไว้อย่าลืมอันนี้มันเจลใช่ป่ะอันนี้แสดงให้ดูเฉย ไม่เอาไม่เอา เทคนิคการใช้ ตอนนี้แบตเนี่ยมันจะดีแล้วมันดีแล้วมันก็ไม่กินแอมเนี่ยก็จะ ถามว่าอย่างเงี้ยนะแค่ชาร์จด้วย full wave ก็เพิ่มแล้วอ่ะเดี๋ยวไปดูนะ
อันเนี้ยแบตเสื่อมว่างั้นเถอะ
ไม่เสียนะเรียกว่าเสื่อมนะ
ไม่เสีย ชาร์จไม่พอใช้ว่างั้นเนี่ย
เมื่อกี้เราเห็นแล้วเฮ้ยมันได้ถึง 600
เอาไง นี่เราเอา full wave มากระตุ้น
อันนี้ดีอันนี้อันหลังสุดนี่ถือว่าดีใช่ไหมครับที่เราไม่เอามา
นี่ลูกนี้
อ๋อครับ
ลูกนั้นมี8ลูกนี้ต้องซ่อมลูกนั้นไว้ได้เลย
อ๋อต้องซ่อม
ลูกนี้แค่ชาร์จก็พอแล้ว
อันนี้ฮะลูกนี้ฮะเดี๋ยววัดก่อนว่า ได้กี่เหลืออยู่กี่
เมื่อกี้เราวัดมีอยู่ 500
นะ เหลือ500กัน
500ถามว่ากระบวนการจะทำ นี่ไง519
ครับ
อ๋อ
5
527
5 5 5 3 4 5 3 4แต่ถามว่าถ้าเราจะชาร์จมัน
534
ทีนี้เราก็ดูเจลแห้งไหมลูกนี้ คืออย่างเงี้ยเรารู้เท่าทัน
ครับ
แห้ง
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 ก็ต้องอย่างนี้ก่อน
เติมน้ำก่อน
ช่ำๆช่ำๆ ลูกนี้ไม่ใช่แบตเสียแต่ถ้าขืนใช้ไปอย่างเงี้ยจะเสีย
เดี๋ยวต่อไป
เสีย
อันนี้เรียกแค่เสื่อมถามว่าแบบนี้ต้องฟื้นฟูไหมไม่ต้องแค่ชาร์จก็พอแต่
แค่นี้ฮะเอาเครื่อง full wave พอ
เราชาร์จด้วยแอมป์ตรงๆเราไม่ชาร์จหลอกมัน ลักษณะก็คือให้เห็นฉ่ำๆเห็นไหม
ครับ แปะหน้าหน่อย
ใช่ เดี๋ยวนะแป๊บนึง
นะครับนี่แบต100 แอมป์ครับชาร์จด้วยเครื่องชาร์จ full wave
ปลอดภัยไหม
10% ก็คือ
โบนโชว์ 12.7 ใช่ไหม100 แอมป์ได้เท่าไหร่
10% ก็คือ 10 แอมป์
อันนี้100 แอมป์ เผื่อไว้เลย 18 17
เหลืออะไร นะเหลือเท่าไหร่16ลดลงไปเรื่อย แบตดีแอมป์ต้องลดใช่ไหมอาจารย์
เนี่ยเดี๋ยวมันก็ได้เพิ่มอีกคืออย่างเงี้ย มันยังไม่ได้เสียถ้าเสียเนี่ยชาร์จไงก็ไม่เข้าอย่างนั้นต้องฟื้นฟูอันนี้คือเฮ้ยมีเหลือ500แต่เรารู้แล้วถ้าขืนปล่อยไว้ ตอนนี้เจลมันแห้งแล้ว อย่างเงี้ยเราก็จะยืดอายุ เห็นไหมมันก็ลงแล้ว
นะ
เราก็อยู่เล่น ปล่อยทำงานไป
ไว้ทำงานไป
สักพักก็มา
แค่นี้นะครับนี่แค่แบตเสื่อมครับ
ขอดูวอต้าดิ
ถ้าเสียค่อยไปนู่นนะครับเครื่องฟื้นฟู
วอต้าไม่ต้องฮะวอต้าไม่ต้อง
ครับ นะครับนี่ก็คือเครื่อง full wave ครับ แล้วก็เครื่องฟื้นฟูแบตเตอรี่ ซึ่งก็จะ มีความจำเป็นต่อระบบโซลาร์เซลล์ครับตอนที่แบตน็อก แบตตาย ถ้าน็อกธรรมดายังไม่เสื่อมมากก็นี่ครับใช้เครื่อง ชาร์จ full wave ก็ได้ แต่ถ้าแบตตายแล้วครับนี่นะครับเครื่อง ฟื้นฟูแบตเตอรี่ครับ ของจันตีนะฮะ แต่วันนี้มาที่สิงห์บุรี มาแสดง นะ ให้ลูกค้าดูครับเป็นบริษัทติดตั้ง โซล่าเซลล์ทั่วประเทศครับบริษัทใหญ่เหมือนกันครับ บ้านโซล่าเซลล์